ผ้าเบรกนะครับ ผ้าเบรกชนิด แรลลี่แข่งพวก ฟอร์มูล่าวันหรือรถที่มีราคาหลายล้านนะครับ ผ้าเบรกเขาจะคุณภาพสูงมากครับ เนื้อจะแข็งมาก ผ้าเบรก พวกนี้นะครับ จะต้องใช้กับจานเบรกที่เป็นพวกเคฟลาร์พวกคาร์บอนนะครับ ถ้าไปใช้กับ จานที่ติดรถนะครับ มันก็จะ เบรกไม่อยู่นะครับ หน้ามันจะลื่นครับ เพราะว่าเนื้อเขาแข็งมากครับ มันเป็นพวกรถสปอร์ตนะครับ ราคาแพงๆที่ใส่กัน คือวิ่งสองสามร้อย แต่จานถ้าเปลี่ยนผ้าเบรกอย่างแพงนะครับ ก็จะต้องเปลี่ยน จานด้วยนะครับ จานเป็นจานแตกนะครับ ถ้าเอาจานธรรมดาไปใส่ไม่ได้นะครับ ใช้แป๊บเดียวก็มันลื่นเบรกไม่อยู่นะครับ ไหลอืดอืดอืดนะครับ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนมาไม่เท่าไหร่ครับ คือถ้าเปลี่ยนผ้าเบรก พวกรถแข่งอย่างดีนะครับ จานเราชุดจานก็ต้องเปลี่ยนของเขาด้วย ถ้าไปใส่ชุด standard ติดรถไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถ คืออันนี้มันแข็งมากอะ ไอ้ตัวนี้มัน มันไม่รับกับผ้าเบรกครับ ถ้าผ้าเบรก อย่างแพงอย่างแรลลี่เราก็ต้องเปลี่ยนชุดจานของเขาด้วยครับ มันจะ คือออกแบบมาคู่กันนะ ถ้าไปใช้ธรรมดาก็จะ เบรกนะครับ เบรกมันเลยครับ มันไม่อยู่ ลื่นนะ เบรกทืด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 ไปเลย จับ จับไม่อยู่ครับ